สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ เจชนาธิปปลื้มใจทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงส์คัพยกเครดิตให้ทุกคน โดยข่าวนี้ครับชนาธิป สรงกระสินธ์ผู้ทำประตูให้ทีมชาติไทยชนะซีเรีย 2-1 คว้าแชมป์คิงส์คัพครั้งที่ 50 เปิดเผยถึงแชมป์ในครั้งนี้ว่าขอบคุณโค้ชขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ขอบคุณสตาฟและขอบคุณทุกๆคนจริงๆ ผมบอกกับทุกคนว่าผมอยากชูถ้วยแชมป์คิงส์คัพอีกครั้ง พวกเราทุกคนลงไปสู้ และพวกเราก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเราลงไปสู้หรือเปล่า และได้เห็นหัวใจน้องๆที่สู้ นี่คือ new gen ของทีมชาติไทย บรรยากาศที่สนามขอบคุณแฟนบอลทุกๆคน แฟนบอลชาวใต้ และกำลังใจจากทั่วประเทศกำลังใจจากทุกกำลังใจ ผมอยากบอกว่าเราทุกคนรับรู้และรู้สึกได้จริงๆ ขอบคุณครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามกันมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ